ค่อยป้อนมาก่อน
เจ้าอยู่
เอ้า แม่เจ้าเคยป้อนจักเทื่อบ่
ไปเจ้าเนี่ยเกรงใจเจ้า
เกรงใจ
เจ้าเกรงใจ
บ่ ข้อยมีให้เกรงใจแล้วข้อยจะป้อนเนี่ย
กระลำกระดูก
มีอยู่คนกระลำกระดูกอะ สบายดี สบายดีตอนเช้า แล้วกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลำมอนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ยังแต่เช้าอยู่ได้ บ่าวลำมอนสิเดินทางเข้าในบ้าน เฮาแถวๆ เฮือนบ่าวสอนพุ้นละ ว่าสิเฮาซอยพี่น้องย้ายเล้าเข้านี่ละพี่น้องเอ้ย ว่าเนื้อที่มันห้อม ก็เลยสิย้ายเล้านะ สิปลุกเฮือนเซอ ก็เลยพาเดี๋ยวย้าย บ่ฮู้ว่าสิเอาเพิ่นเลยย้ายนะ เอารถบ่ เอารถไถประมาณนี้ละ กับแฮงคนแน่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กำลังเดินทางเฮา ช่วงนี้ยังแต่เช้าอยู่ได้ ยังมีทอนฮอด 6 โมงอยู่ กำลังเฮาในบ้าน ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางในบ้านพุ้นละพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบเลยเนี่ย นี่มาฟัก ออกมาฮอดในบ้านแล้วล่ะบัดนี้ น่าจะเป็นหลังนี่ละ แต่คนทะละมา เพิ่นสิย้ายไปพี้ ขนาดบ่าวสอนเนาะ ตื่นสายเลยบ่าวสอนนะ หากะมา เพิ่นสิเอารถนี่มาแก้เล้านี่ สิเอาสองคัน
ว่าสองคันรถไถ
เล้านี่ละ สิย้ายไปพู้นพี่น้องเอ้ย ไปเฮงเดียวกับหลังนะ
ร้านนี้ก็เอาอยู่พู้น
อันนี้มีแต่เล้าทั้งนั้นเลยทางนี้ คันจ่ายมัน สิเอารถไถเฮา เพราะว่ารถไถมันมีถึง ก็เลยต่อไม้คัน คนยังทรมาอยู่คนก็ได้ เอาเข้าลงก่อน ยันยอมีแพ้ก็เลยเอาเข้าลง เข้าลายชำนาญหน่อย โอ้ 50 กว่ากระสอบพุ้นล่ะ
เขาเก้าปีกายนี่นะคนลงเขาไม่ขึ้น
เฮ้ย มูหามเราตัวแล้วจะมาแล้วมาอยู่จึกอยู่ไหม
แก้แค้นแล้วมีแก้แค้นคืนอยู่นี่ไร
จึก
เข้าคนปีนี้นะ ยานปีนี้
จะหามเรา
โอ้ยปั่นปลา ด้วยกันนะ
โย่
เว้นี่
โอ้ถึงนี่
เว้ประตู
ฮะ
โคตรจะเป็นเลย
หนึ่งสองครับ
โอ้ยมาได้จบคนไปพอดีแล้ว
เขาไม่ติดได้ทหารประดาได้ติดได้ สุดท้ายไงติดแล้วนั่น
จับเงี้ยนี่รู้ได้
ถ้าอยากทหารนะว่าก็ได้โพทหารได้
มอนขี้รักได้มอนได้มึงกว่าเขาเห็นชอบเดียวแวะแล้วเลย
ไปแล้วมอนนะ
ขี้รักก็อยู่นะฮะ
ยะเป็นโทษอยู่ยะ
ให้ชอบ
เอา เสียรถไถนี่เขาแก่สิได้บ่
เอวดิ ยังไม่ได้ไหม
ไม่ แกคนนี้นะ คุ้มทางนี้ได้มันจะเบาได้คุ้มของหาง
อยู่จึงหามจึงหามจึงหาม
เร็ว
ชีวิตเรานะชีวิตเรา
ชีวิตเรา
เราตัวนั้น
ได้อยู่แล้ว
ชีวิตแล้วของไม้ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตดีเลย เห็นเราได้
ไปผู้ ดึงไปผู้เอสเรียไปบนนั้นไม่ได้เลยเรียไปบนนั้นบ่อยากเอามาพี่ละโซ่ที่ดินแล้วไอ้ก้อนตีมันลง มันดันนี่
ติดแล้ว
เอามาก่อน
พุทธนะ
แล้วเดี๋ยว
พุทธได้นะ
เอามาแล้วครับ
เว้ได้แล้วบ่
ที่ลุยครับนี่อ้อยครับ
ความเดียวไง น้ำความเดียวก็ว่า
ป้าเดิน
ไปน้องเขาไปนะ
มันหลุด
ยังดูป่ะ ไปค่ะ วามเลยวามเลย
ความลีได้เลย
ระวังนะผ่า รถผ่านั้นเลย
ไม้ไปทิ้งน้ำครับ
ยังเห็นเป็นพอดี รถนี่มันอยู่ข้างนอก
มันมี มึงอย่าป้ามึงอย่าป้าไป
ไปเลยวันนี้
ใจไหม
เลยนะไม่ชึ่งดู
จะมานี่แล้วบ่
ไปเพื่อนทาง
คนมาพี่นะเว้ย
ตัวนี้มันงัดตัวนี้มันไปดีตัวนี้นะ
ตัวนี้มันโยกตัวนี้มันดี
ไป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 เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เบิ่งเด้อจังกันเด้อกับแก้วเบิ่งเด้อ
เอา
ยานนี่นะ ยาน
เอาไม้มามา เอาไม้มากับพ่อไปเนี่ย
แล้วมันนะ มันพิษมากับเราอะนะเปล่า
เราอยู่เราจำเรา
มีแต่ผักลูก
แต่ห้องพี่แม่
รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
ห้องพี่ชาวเนี่ยโดน
เจอไหม
ห้องพี่ชาวนั้น
รุดแล้ว
ไป ว่า ยกยกยกคันยก
เออ ร้อนเดียว หน้าเพื่อบันนี้
โรถทัศนาครับ รถกันยัง รถนี่ก็เว่เว่โหลงไปผู้เว่ไปได้ฟาร์มผู้ เออเว่ไปแล้ว
เรียบร้อย
หักละ เดี๋ยวพานั้นไปได้หักไป
ซักไม่ลงทาง
ช้างหักพอ
คนนี้จะเอา
ต้องเชิญนี่เนาะต้องทำยากเชิญครับได้จับนี่
เพื่อคืนมาละ เพื่อคืนมา
เขาเอาไม้เฮา เอาไม้เฮา ไม้เฮาที่ลากเลย
ฮะ
กูจะขึ้นจะมี หนึ่งสอง
โอ้ได้ทุกอย่าง
เก็บเอาชื่อเราเพื่อจะยก
พร้อมเลยแล้วบ่
น้องไม่ได้ตี
เร็ว
จะกันน้องเข่งเออยก
เรียบร้อยเรียบร้อย
เสากลางได้จ้ะเสากลางได้จ้ะ
ก็รถ
เชื่อก็ได้ไหมได้
เออนะ
ข้าวนั้นมีแห้งเยอะเลย
เฮ้ยกินข้าวกันมา กินข้าวนะ
ผู้ชนะไม่
เข้าฟันเนี่ยละ
เอาได้ปลาใกล้กินบ่
ย่าแล้วเขาละ
จังไม่ได้ครับเลย
เอาปล่อยเทคน้อยนี่แล้ว น้อยเพเอา นี่แหละอันข่า
หนึ่งสองจ้า
เลย เอาเลยเจอได้เจอเจ้ากึ๊บคนเดียวโลด
โน่สู้ๆพอจะดีไหมเอา
ห่าน ห่านเมาเพิ่นหนึ่งสองสามมันจะพันเผา
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเผาเลย
นี่บ้านนี้
กำลังจะมวยอย่าเผาอย่าเผาอีกแล้ว
น้ำโยนะ เอาไว้เที่ยวน้ำแต่ดับนี่ก็
อย่าเผาอย่าเผา
เบิ่งเฮ้ยแล้วมีตู้แม่งยึงนั่นแหละอัน
ก็ไม่แป้นั่น
เอาลงแล้ว
ตู้เห็นได้ตู้
เด้ตัวเตอนี่
หนึ่งสอง
ทางนี้บีหุ่นทางนี้บีหุ่นถึงแน่มึงละ
ยิบเลย
ทางเตอนี่
เราเข้าเอา
ยก ยกไปล่ะ
เอาไม้มาเลยโดด โดด
ตั้งไม่ยก
เอาไม้เจอนี่ก็เลยเนี่ย
ลุกได้
ไปยับไปนำเลย
แม่พ่อลงเตอเลย
วีระวีระ
ลงเตอนะ
นั่งอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง
สามเลย
อีกวันหนึ่ง
ไม้เจอนี่เฮ้ยไม่รู้นะได้ได้
ไปแน่
มา มา หนึ่งสองสาม
ไปอีกบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่ง ไปไปไป
ลูกเขาไปเยอะตั้ง
ท่านมิตรท่านมิตร
เอามาย่อพี่เอ้ย
พระนี่อยู่มีแห้ง
เอาพี่เชิง
พระนี่อยู่มีแห้ง
โยมันมีแห้งอะไรเลย
โยมันคอยกู
เดี๋ยวออก ไปตุ้มน้ำแล้ว
เออยันเข้าก็ได้ไม้ต่อฮะไม้ต่อฮะ
ไม่ตามเฮา
ไม้ใหญ่ๆตามเขาเลยเออนะ
เราเรา
เอามาดิเอา ยูบ่ยูบ่
ตัวนั้นมีขึ้นเก้าแล้วจะตั้มหัน
เอาไปลงเบิ่งก่อนเอา
หนึ่งสอง
ท่อมือท่อ
ไปเอาช่วยนี่
เอาก่อนเนอะขาวก่อนเนอะให้กตีน ครับเฮ้ติเว้าละ แล้วติเว้าละ รถนาด้วยตกมาแล้ว
ตกลาง
รถนาโยบ่ลุยบ่คำเท้าอีบ่
รถไฟตกลางละ
โอ้รถบางอยู่เป็นครับรถนา
เอาตัวหน้าแทง เอาตัวใหญ่นะ
ตัวนี้นะ แม่แม่ เอาโยโยรถนา รถละนี่ไปคนเอา เจ็บแม่ออกมาไหมนั่นเจ็บแม่ไหม
เอาละเอาละ
ทำนี้ มันมีตำตัวนี้บ่ เดี๋ยวพอ
มาเอาตัวนี้ชามา
จมไม่ละ
มานี่ตัวนี้ชานี่ตัวนี้ตัวนั้นก็ได้แล้วนี่นะ เอิกเถิดเอิกเถิด
หนึ่ง สอง
โอ้ย
ไม่ได้ยก หายเลย
หนึ่งสองสาม
เอิก
เป็นดินตรอย
โอ้ยมาเลย
ย่อขึ้นดิ
หนึ่ง เดี๋ยวมัน
เอาถือว่าสำเร็จละพี่น้องไงได้เพาะเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้ นะคนก็สิไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ ประชอนเมื่อรถบัดนี้เมื่อรถ
มือแล้วคอยนั่น
เมื่อรถ
ไม่เอาข้าวขึ้นแล้วอีนะ
เพื่อนว่านี่นะ
เงินได้ชิมูแล้ว
เฮ็ดประชินหมู เฮ็ดกำไรโลด
เรื่องของเขาเลยเขาเจ๊พลาดหินลงเบอร์นาพี่น้องนะ
กำไรก็ปันเดผู้ละแสนเท่าน่ะ เนาะ
มาเลยแม่โคได้มาเลยกิน
แม่ขอกินน่ะเนี่ย
แล้วเด้อ
ลาบหมู
ลาบหมูทั้งแกงเอา
โอ้ประชอนไปกินข้าวเอ้า กินข้าวกินน้ำก่อน
เออนั่นนักแข่งพี่ โต๊ะก็ไปน่ะตั้ง
ไปป้าโต๊ะ
ลาบหมู ปันเพื่อเอาก้อนมูลาเนี่ย มาเด้อมาเด้อซี่เด้อ
แกงเตะแกงเตะลงแบบนี้
ถึงให้ได้
นี่ได้
เขาอยากเอาเข้าคือเรา
นับเอาหมูเนี่ยจ้า
ไอ้เราว่าอี
ตัวระบาบนะประชอนว่าไปกินเพื่อล้างมือล่ะ ย่าแม่ เอาอีกให้กินเพื่อกิน
น้ำนะไปน้ำนี่
มีเงินเดี๋ยวได้จะมาเอาไว้เด้อ
มา
ไม่ไว้กันจะได้ไร มาเค็ม
ช้ำค่อยแล้วลูกทั้งลูกทั้งแม่ค่อย
อ้าวก็ดีแหละแม่ได้เว้า
เจ๊ใหญ่เป็นใจดีเป็นเลี้ยงเบ
เขาอยากกินเบเอาเข้าขึ้นแล้ว
เบิ่งเล้าก็ได้เฮ้ยก็จะเถิน
ซื้อใจมาปั่นแล้วเนาะปั่น
ลุก
ว่าพื้นเบนี่ซื้อใจแล้วเนาะ
อ๋อมีปันเลอร์ได้คอเลย
มีปั่นเลยบ่พูดตุ้ยๆนะบ่
เออตุ้ยๆเลย
ปันนาแหละ
พูดตุ้ยๆนี่บ้า
ก็ยังเว้าก็ได้หรอเว้าก่อนนี่
ซื้อใจแล้ว
ก็มีเอาได้เรามีก็ได้นี่อย่าป้าโบ้งล่ะ
เข้มงานจาง
เชื่อเกลือเข้มโลดนิดนึงก็นี่ก็ไม่ใช่เกลือเข้ม
ยิบเอายิบเอาอยู่นะหมอนะพวก ก็ว่าเขาจำมาจำ
เอาน้ำแกง ปล่อยยัง
ก็ยอกันหมอนี่
ที่พุ่นนะ
เออย่อนี่ย่อพ่อไปที่มงคลนี่แม่ย่ออีบ่เต็มเฮ้ย
ใจอย่าป้า
ย่ออีผู้คนนี่โอ้
ให้ น้ำปุ๊บเดิน
กินพออยู่ได้เนาะ
ตายแล้ว
นะให้น้ำนะ
กินจำเฮามีจำเฮาหาเอ้ยล่ะ
จะน้ำมืดอ่ะ ยังเข้มอยู่บ่ถ้วยนั่นน่ะ
ทำนี่ก็เราเกรงใจนะ
มาเฮาหาเฮ้ยจำเลิกกับเฮ้ยจำนั้นเกินหันกับที่นี่เอาแล้วแต่พ่อมา
มือกินข้าวหายแล้ว
เมื่อไปกินข้าวเหรออีกแล้ว
อ่ะคอยป้อนมาชวน
คือเก่าอยู่
เอ้าแม่เจ้าเคยป้อนจากเธอเปล่า
ไปเฮ้ยเจ้าเนี่ยเกรงใจเจ้า
เกรงใจ
เรื่องเกรงใจ
บ่เขาเพียเกรงใจแล้วเขาจะป้อนเนี่ย
ครับก็รู้
ไม่ว่าน่ะยังโดนเทสกินเช้าไปแล้ว
มีอยู่คนกระลำกระดูกอ่ะ
เธอกืนรถได้บ่ป้อนเฮาละกืนรถ
หลายก็เรา
เอาเฮ้อแด้ผักกาดนะเฮ้อแม่โก้แด้ผักกาด เออ ยัดไป
เอาเบร้องคอก่อนโอ้เห็นมักคักเนาะเฮ้ยย่ำยอนี่ว่าเจ็บแอวเจ็บแอว
อย่าเว้าดัง
ย่ำกินนะนะ
เว้าสิค่อย
ย่ามกินนะเลี้ยงเลี้ยงมีโดด
ย่ำกินนะนะ
ๆกันบ่มีคนเล่นโลด
เล้งเชื่อเล้งเชื่อโลด
ย่าเพชรบูรณ์มาปั๊บเชียว